CEO ของ Binance ออกมาตอบโต้แรงกดดันจากกฎหมายที่ต่อต้านจากทั่วโลก สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันสโรชานาคบำรุงนะคะ และนี่คือรายการ CoinPro Today รายการที่จะอัปเดตข่าวสารให้ทุกคนได้รู้เรื่องคริปโตเคอเรนซี Changpeng Zhao หรือ CZ CEO ของ Binance ได้ออกมาตอบโต้ และเปรียบเทียบความกดดันของนักกำกับตลาดสินทรัพย์ทั่วโลกที่มีต่อกระดานเทรด Binance ว่าเหมือนอุปสรรคที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงแรกของการพัฒนารถยนต์ค่ะ หลังจากมีการเปิดจดหมายของ CZ ในวันพุธที่ผ่านมา พวกเขาทราบดีว่าการนำเอาเงินสกุลเงินดิจิทัลมาพัฒนาใช้จริงนั้น จะต้องมีการพัฒนากฎหมายมาควบคุม การใช้สกุลเงินดิจิทัลให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นั่นเป็นสิ่งที่จำเป็น และในความคิดเห็นของเขายิ่งมีกฎหมายเข้ามาควบคุมมากเท่าไร ก็ยิ่งเป็นสัญญาณบวกให้กับตลาดมากขึ้นเท่านั้น โดยในช่วงที่ผ่านมา Binance ได้พบกับแรงกดดันจากทั่วโลกเกี่ยวกับมาตรการและกฎหมายที่ต่อต้านแพลตฟอร์มนี้ ซึ่งทางแพลตฟอร์มก็พยายามแก้ไขปัญหาเหล่านี้ โดยการจ้างพนักงานจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินจำนวน 2 ท่านเข้ามาเป็นที่ปรึกษาของทีมในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ในจดหมายยังได้กล่าวอีกว่าพวกเขาได้ดำเนินงานตามข้อเรียกร้องต่างๆ อย่างครบถ้วน รวมถึงการใช้นโยบายที่เข้มงวดในวงการการซื้อขายแลกเปลี่ยน เช่นการงดให้ผู้ใช้งานบางรายดำเนินการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลใดๆ ภายในช่วงเวลา 30 วันเพื่อความปลอดภัยในสินทรัพย์ดิจิทัลของลูกค้า นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งกองทุน Secure Asset Emergency Fund หรือ SAFU ที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องสินทรัพย์ของผู้ใช้งาน ในกรณีที่ถูกโจรกรรมในโลกของสกุลเงินดิจิทัล ภายใต้การดูแลของ Binance รวมถึงมาตรฐานการทำงานต่างๆ และไฟร์วอลล์ป้องกันไวรัส CZ ยังกล่าวอีกว่าอุปสรรคทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนา และสกุลเงินดิจิทัลก็ยังมีข้อสงสัยและความไม่มั่นใจของนักลงทุน แล้วพบกับดิฉันสโรชานาคบำรุงในรายการ CoinPro Today ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ